これどうやってつければいいんだろう。ね、マーク何やってるの？あ、これや。
よ
どこにつけよう。
マー君何してる？
ปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่บ้านเรานะคะมีต้นคริสต์มาสเป็นของตัวเองค่ะ และเด็กๆก็ได้แต่งต้นคริสต์มาสด้วยตัวเองค่ะ แม่เอก็ไปซื้อมาจากอีเกียนะคะ
これは。
นี่คือบรรยากาศค่ำคืนในวันคริสต์มาสอีฟค่ะ เด็กๆจะนอนหลับไหมนะ เด็กๆนอนหลับแล้วค่ะ ถึงเวลาซานต้านะคะ มาวางของขวัญแล้วค่ะ น้องไอน่านะคะ ปีนี้เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสค่ะ บอกว่าอยากได้ชุดนอนเรืองแสงของอุลตร้าแมนค่ะ เหตุผลก็คือว่าเวลานอนอยากให้แม่และทุกคนนะคะ เห็นไอน่าจังทั้งตอนหลับและตอนตื่นค่ะส่วนของมานะคุงนะคะ ก็อยากได้เลโก้นะคะ เขียนว่าขอเลโก้ธรรมดาก็พอค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าเด็กๆจะสมหวังกันหรือเปล่า
ううん。
อ่ะ
プレゼント。え、ねこえと。開けてみてもいい？ママ。
うん、ちょっと待って。
猫へと。これねねのね、これが硬いから猫へと。開けてみてもいい？
うん。
これ、タタタおかもらった？え、猫へとだ。開けてみよう。ねえねえ。
よかった。
いってので。開けて。
えー、なんで鬼滅のパジャマ。
何？
ほらママ来て。
うん。
サンタさんさ、アイナな、ウルトラマンのパジャマが良かったのにさ、鬼滅のパジャマやって。
アイナちゃん、鬼滅も好きでしょ？
好きだけど、まあいいや。
うん。どっちでも嬉しいやな。
うん、まあいいや。
何マーク
お誕生日になった。
お誕生日になったちゃうわ。
開けてみてもいい？
うわ、すげえ。
なんか入ってた。
全部そうやってあげるの。
すげえ。
デコレート。そうやって。
見て、炭治郎と全、ほら、みんな可愛い。
うん。
赤妻善逸、鎌田炭治郎、橋平之助、冨岡義勇、煉獄杏寿郎。みんなすげえ。
ねえねえ、帰ってきたの？
なんか伊之助がおにぎりだ。
うん。
えー、おとだなあ。
マー君嬉しい？
上地、
すげえ。
デコレートあった。
これも光るよ。光る鬼滅の刃のパジャマなんて見たことないよ。
うん。うん。
すげえ。
光るやで。
どこの部分光るんやろ、めっちゃ気になる。あるの出たら光る部分また
どうやってあげるママ。どうやって。
あるから。書いてあるから、ほら。書いてあるやろ。何が入ってるかあんて、ここにも。うんよ。開けたら。これがすごい。じゃん。いいよ。待って、エレットはまだ。
僕は。
เช้าวันนี้นะคะแม่เอตั้งใจจะทำเค้กกล้วยหอมค่ะ นึกอยากกินขนมแบบบ้านเรานะคะ ขนมเค้กกล้วยหอมแบบไทยๆค่ะ แต่แม่เอเนี่ยชอบกินขนมที่หวานกลมกล่อมไม่หวานมากค่ะ ก็เลยต้องทำเองค่ะ อีกอย่างก็หาซื้อที่นี่ไม่ได้เนาะ กล้วยที่แม่ใช้นะคะ เป็นกล้วยที่แบบว่าห้างเขาคัดออกแล้วค่ะ คือมาลดราคาแล้วค่ะ อันนี้แหละกำลังดีค่ะ เปลือกสีดำนะ แต่ข้างในเนี่ยเอามาทำเค้กกล้วยหอมอร่อยเลยค่ะ เมย์ก็เตรียมจะบดกล้วยนะคะ ใส่กล้วยหอมไปสองลูกค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ แม่เอภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เพราะว่าแม่กินแล้วฟินมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็ตามที่แม่เอเขียนอธิบายไว้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เอก็ตอกไข่ไก่ไปสองฟองค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เพราะว่าแม่เอจะรีบทำนะคะ แล้วเอาไปฝากพ่อแม่สามีด้วยค่ะแม่เอจะค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ จากนั้นก็เริ่มตีค่ะ เราจะใช้ความแรงแบบเบาถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ใช้ความแรงสุดประมาณ เจ็ด นาทีต่อเนื่องค่ะ เหมือนการทำเค้กเลย แม่เอก็พูดไปเรื่อยค่ะ เค้กกล้วยหอมก็เป็นเค้กนะคะ ไม่ใช่เค้กตรงไหนเอาปากกามาวง ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ตีไข่อย่างต่อเนื่องนะคะ เกลือน้ำตาลไข่ค่ะ ก็จนกว่าจะขึ้นฟองนะคะ แม่เอก็ไม่รู้เรียกศัพท์เค้กถูกไหม แต่ก็ประมาณนี้ละค่ะ ต่อมาเรามาร่อนแป้งนะคะ ในนี้แม่เอก็ใส่แป้งเค้กแล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนพร้อมกันเลยนะ แล้วก็เอามาคนๆๆค่ะ เติมนมสดไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะ ต่อด้วยน้ำมันพืชค่ะ ค่อยๆใส่นะ จากนั้นก็รีบคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมเอากล้วยหอมที่เราบดไว้ค่ะ มาเทใส่เลยค่ะ ทำด้วยความรวดเร็วนะคะ จากนั้นใช้เครื่องตีแป้งนะคะ เบอร์เบาถึงกลางค่ะ ก็ประมาณ สาม นาทีนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้ แม่เอ๊ก็พยายามเอาพายนะคะ มาบี้บี้ค่ะ เผื่อกล้วยจะไม่ละเอียดเนาะ เช็คความเรียบร้อยนิดนึงค่ะ แม่ใช้ถาดมัฟฟินนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อจากห้างอีเกียเหมือนกันค่ะ เทใส่เหยือกนะคะ เพราะว่าจะได้รินง่ายนะคะ แม่เอ๊ก็กลัวทำหกเลอะเทอะเนาะ ถ้าเพื่อนๆกลัวที่จะทำให้กล้วยออกมาไม่สวยนะคะ ก็ใส่ประมาณไป สองส่วนสาม ถ้วยนะคะ แต่แม่เอนี่ก็จะใส่เท่าที่มีอะค่ะ แป้งนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะ นึ่งออกมาก็โอเคนะ ตั้งถ้วยกระดาษให้ตรงๆค่ะ ถ้าตั้งไม่ตรงนะ กล้วยจะออกมา เค้กกล้วยหอมเนี่ยจะออกมาแบบล้นๆเบี้ยวๆค่ะ เรามาตกแต่งหน้าเค้กก่อนที่จะอบนะคะ แม่เอจะใส่ลูกเกดค่ะ แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ค่ะ ก็มีอะไรก็ใส่อันนั้นน่ะเนาะ วันนี้แม่เอมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ ว่าเด็กๆชอบกินช็อกโกแลตค่ะ ระหว่างที่แม่เอเทขนมใส่ถ้วยนะคะ แม่เอได้ทำการวอร์มเตานะคะ ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ก็ต้องวอร์มเตาก่อนอบเค้กเนาะ จากนั้นแม่เอก็เคาะเคาะไล่อากาศค่ะ ก็พยายามไม่ให้ถ้วยเบี้ยวนะคะ ก็กลัวจะเค้กออกมาไม่สวย เข้าเตาอบค่ะ แม่เอจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างอบแม่เอก็ลุ้นไปนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่านานๆจะทำทีค่ะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินเอานะคะ ว่าสวยหรือเปล่า แต่รสชาติเนี่ยแม่เอว่าโอเคเลยนะอ้อลืมบอกไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าสุกหรือเปล่า ลองเอาไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มไปค่ะ ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แปลว่าสุกรับประทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ อร่อยเลยแหละ ลองทำทานกันดูนะคะ เด็กๆบ้านแม่เอนี่ชอบติดใจเลยค่ะ แต่แม่ต้องแบ่งไปฝากคุณปู่คุณย่าด้วยนะ วันนี้ก็ลองรับประทานคนละถ้วยก่อนก็แล้วกัน
อืม โอชิ
おいしい。チョコ大好き。
อืมได้สุกิกินให้หมดนะลูกนะ
おちかった。
อืมร้อนเป่าด้วยลูก
チョコ大好き。チョコ。チョコ、チョコ大好き。
แล้วกินเค้กด้วยสิเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ยแม่เอาเค้กให้กินอ่า
あ
โอชิ
チョコ落ちた。
แม่กินลูกเกดเนี่ยอร่อยอ่ะไปใส่จานกิน
ます。
อ่ะโดโซอร่อยไหม
ちょっと待って、今切ってる。
ดูมานะกินใหญ่เลย
切ってる。
เป็นยังไงไอ้หน้า
おいしい。
มานะบอกโอ๊ย
おいしい。
เห็นเด็กๆกินแบบนี้แม่ก็ปลื้มใจนะคะ เรามาอ่านจดหมายของซานต้าค่ะ ก็เขียนอธิบายเหตุผลว่าทำไมน้องไอน่าไม่ได้ชุดอุลตร้าแมนนะคะ เพราะว่ามีเฉพาะของเด็กเล็กเท่านั้นค่ะ
猫男の子ね。
全然書いてない。
書いてる。
อืม
えいこいくば。
เมรี่คริสต์มาสไหนแม่ดูซิ
文字が全然ない。あいの文字あったのに。
นี่คือเค้กกล้วยหอมนะคะ แม่เออยากเอาไปให้คุณปู่คุณย่าลองชิมก่อนค่ะ กลัวไม่ถูกปากเนาะ แม่เอทำแบบว่ารสชาติเค้กกล้วยหอมบ้านเราค่ะ
もう、もうとこは、パパの誕生日もとこはね。あちたのた。
วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดพอดีค่ะ เราก็พาคุณปู่คุณย่านะคะ มารับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นวันพิเศษหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะรับประทานอาหารกับคุณปู่คุณย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พาท่านไปจ่ายตลาดประจำสัปดาห์ค่ะ แม่เอกับครอบครัวจะต้องรีบกลับบ้านค่ะ เพราะว่ามีเด็กนับถอยหลังรอที่จะเรืองแสงค่ะคืนนี้ พระอาทิตย์ตกดินเราเข้าบ้านแล้วเพิ่งมาเห็นนะคะว่าจะต้องเอาชุดนะคะไปชาร์จพลังงานเช่นตากแดดหรือรับแสงพลังงานจากหลอดไฟก่อนนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำเนาะ ในระหว่างที่แม่เออึ้งนะคะ ก็อดอมยิ้มไม่ได้ค่ะ พอน้องไอน่านะคะ ไปเอาไฟฉายมาส่องเสื้อตัวเองใหญ่เลยค่ะ แบบไม่ต้องรอแล้วแสงอาทิตย์ไม่ต้องรอเวลาฉายแสงให้ตัวเองก็ได้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอส่งท้ายปีนี้ของบ้านแม่เอค่ะ ยังไงแม่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอฝากคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องแม่เอ Osaka ด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ